สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาต่อหลอดไฟ1หลอดแล้วก็สวิตช์1สวิตช์ครับผม ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็มาต่ออันนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเดินสายก่อนครับผม ไปชมกันเลยครับ ไฟตรงนี้ครับว่าไฟมีไหม ไม่มีเราก็แกะเลยครับผม อันนี้เป็นสายนิวตันครับผมไม่ใช่สายลายและสายนิวตันครับผม สายไฟเข้าไฟออก มานะครับ มาต่อเข้าตรง สายลายที่มีไฟตรงนี้นะครับ ต่อเสร็จแล้วเอาสายลงมาครับอันนี้เป็น สายลายครับผมสายเป็นสายนิวตันครับ สายไฟเข้าครับผม เราก็เอามาไว้ตรง มา สายลายแล้วก็เอามาเสียบ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ สายที่เราจะเดินไปเราก็ เอาเสียบตรงนี้นะครับผมตรงนี้ แล้วก็สายนิวตันเราเอามาพันกับตรงนี้ครับผม
โอ้ มันยุ่งลอยโลนบักจี้กับทิมบักขี้กับทิมเด้อ บ้องกันงัดทิมคือกัน ข่อยหอดเลือดเพื่อแค่ข่อยขึ้นแต่ทางแขกบ่ได้ ลอยโลนะที่แม่เนี่ยระบาดเราไปตู้เราไป แล้วลงไปเลย จะโผล่จัง
นี่ครับผมสายลายแล้วก็เอาเสียบตรงนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม แล้วก็สายนิวตันแล้วก็เอามาพันกันครับผม
ร้อย หลบลงไปผมเป็นปากแตกนั่น กูเลยหายหนึ่ง
แล้วก็เทปพันไว้ครับผม แล้วเราก็ไปเดินสายไฟกันเลยครับผมแค่นี้เราก็ประกอบเสร็จครับผม ประกอบเข้าไว้แล้วก็เดินสายไฟตัวนี้ไปยังหลอดไฟครับผม หลังจากเราต่อเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เอาสายตัวนี้มา
เมนูอาหารเจ้ามีเพียงแหน่บ่ลุงเจิด
บ่มีหยังแหล้วมันแต่หมู
มีแต่หมู
นี่ครับเราต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับตัวนี้
เฮ็ดได้กินเฮ็ดย่ำน้ำอยู่บ่ เฮ็ดย่ำน้ำเนาะ
รอแล้วก็นะ กินได้เบิดเนี่ย รอนะเออนั่นโลด น้องบัวงามเลย กินไปซ่าเราเนี่ยว่าบ่ได้เลย งาน
โอ้จังกะซีตัวนี้ย่างมาเกลือนี่ตัดแล้วนี่เนาะ ไอ้อันนี้ได้นี่ จังกะซี
แล้วก็เอาพันไว้นี่ครับ
เอาผ้ายังไปโปกสนมันไว้ ย่างหมูสิตาเซ่ลงหัว ก็ช่วยเพิ่นก็ไปเจอเลย
คนนั้นประจำเนาะของไอ้เพื่อนนั้น300อันที่โต300ตกไหน
ต้องหอยไปเสียเลยทิ้ง
ทีนี้เราต่อแค่นี้แล้วก็พันเทปนะครับเสร็จก็
หายแหละ
ลองมาเปิดไฟดูครับผม
ก็ต้องหอยไปสิได้
มาเราลองเปิดดูกันครับผม
แล้วสิลงเบอร์ยังเด้เบอร์กำฮอดบ่
นั่นไปกาเราอยู่ข้างเมืองบ่
นี่ครับผมหลอดไฟก็ติดแล้วนะครับผม นี่คือการต่อไฟแบบ1หลอด1สวิตช์นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องอีสานบ้านนาด้วยนะครับผม
จักความ
ขอบคุณครับผม
นี่เราเฮ็ด